ทุกๆเช้านะคะครูสิตาก็จะกินแบบนี้ทุกวันนะคะ นี่น้ำมาเลย แล้วก็จะกินนะคะ ฮานิตี้คอลลาเจนต้องกินนะคะถ้าคอลลาเจนเราไม่กินเพิ่มร่างกายเราสังเคราะห์เองไม่ได้ดังนั้นเราต้องสร้างนะคะเพื่อเวลาเรานอนตื่นเช้ามาหน้าเราไม่พับไม่ยับไม่ย่นนะจ๊ะฮานิตี้คือราชาคอลลาเจนนะคะโมเลกุลเล็กระดับปิโกะนะคะซึ่งเป็นเจ้าเดียวนะคะในประเทศใครบอกครูบอกเองนะคะ ที่โมเลกุลเล็กมากนะคะดูดซึมง่ายแล้วก็ครูกินคู่กับ เอเซนา32อันนี้คือสเต็มเซลล์ผลไม้นะคะกินเพื่อนะคะให้เขาไปสร้างเซลล์ง่ายๆนะคะในร่างกายของเรา กินแบบนี้ก่อนอาหารนะคะหลังจากนั้นครูก็จะกินโลลิต้านะคะ มื้อเย็นนะคะกินแทนมื้อเย็นทดแทนมื้อเย็นเหมือนที่เพอนะคะก็สามารถที่จะ ก่อนอาหารกินโปรตีนนะคะกินโปรตีนตอนเราหิวใช่ไหมแล้วก็ก่อนนอนอย่างเงี้ยค่ะกินเมท็อกก็ได้นะคะ ได้หมด ชงปั๊บดื่มเลยค่ะ ไม่ควรชงแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้นะคะเพราะว่าสารอาหารมันจะลดคุณค่าลงนะคะดังนั้นเนี่ยให้เขาไปดูดซึมในลำไส้เราดีที่สุด กินตอนไหนดีที่สุดคะถ้าเป็นเอเซนาฮานิตี้เนี่ยถ้าเกิดคนมือใหม่หัดกินเลยนะคะฮานิตี้กินก่อนอาหารได้นะคะกินตอนท้องว่างตื่นมากินเลยฟันยังไม่ต้องแปรงกินได้ค่ะ แต่คนที่ยังไม่เคยกินเอเซนามาก่อนกินหลังอาหารนะคะกินครั้งละซองถึง2ซองก่อนนะลองชิมก่อนหลังอาหารนะคะเพราะว่าเขาดูดซึมเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับเอเซนาแต่ครูกินมานานแล้วนะคะครูก็เลยกินสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ เย้